ดักหนูครับ ได้อะ
ตังมันหมอไง
บ่มีแล้วกะ
นี่ มันเก่านะ ปุ๋ยใหม่ๆ เลยเนี่ย
หนูครับ
ปุ๋ยใหม่ๆ เลย
เอาหนูครับ
เดี๋ยวผมจะดักวางนี่เนาะ
เออ วางเลย มันจะหมามันเล่นล่อเจ้า ผู้ดังหมานะ เออ นั่นละ เจ้ามาใจ๋เนาะ ใจ๋เนาะ
เจ้าก่อนเออ หมาเจ้า
กระเทียมครับ จากโขลกตะไคร้ไปแล้ว กระเทียมจัดลงไปเลย วันนี้จะทำเมนูอย่างนำเสนอ รอผ่อ รอติดตาม บ่บอกตอนนี้เตื้อ ใส่กระเทียมเข้าไป ตะไคร้กระเทียมครับ พริกแห้งครับ นี่ ใส่เข้าไป ชอบเผ็ดมากใส่มาก เผ็ดน้อยใส่น้อยครับ แล้วแต่เลยครับ ทำกินครับ สบายๆ ใส่เข้าไปครับ ชอบเผ็ดครับ เดี๋ยวผมเตรียมลูกโดดไว้ให้อยู่ นี่ ตำไปเรื่อยๆ ครับ ใกล้ละเอียดแล้วครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็นี่เลย ครับ ค่อยๆ ค่อยๆ โขลก มันจะกระเด็น หั่นนะ แค่ให้มันแหลกๆ พอครับ อย่าให้มันละเอียดนะ ไอ้หัวหอม หอมมากนะเนี่ย โอ้ ให้มันบุบๆ เครื่องปรุงก็มีกระเทียม ตะไคร้ พริกแห้ง หรือว่าจะพริกสดก็ได้ อร่อยแน่เมนูนี้ ให้มันบุบๆ พอบุบๆ พอละเอียด พอ ไม่ต้องให้มันละเอียด พอมัน ใส่มากจะหวานครับ หวานด้วยหัวหอม รอติดตามชมครับ อร่อยแน่เมนูนี้ครับ
บ้านทุ่ง
สวัสดีครับ หลังอู่ครับ จากตี้ว่ามีป๋าก็เป๋นนาเรียบร้อย หว่านข้าวเรียบร้อยแล้วครับ บ่มีแล้ว หว่านข้าวแล้ว แล้วก็เครื่องมือผมก็แขวนอยู่นี่เลยครับ <laughs> ข่ายแขวนอยู่นี่ หลังอู่นี่ครับ หลังอู่ผม
ตรงนี้ก็ถึงเวลาหาหนูแล้ว
อันนี้ก็บ่อเลี้ยงปลาไว้
ตรงนี้ก็ถึงเวลาหาหนูแล้ว
วันนี้ผมจะเสนอเมนูครับนี่ครับ
แกงอ่อมไก่
อ่อมไก่บ้านแบบอีสานครับ เครื่องปรุงมันกะบ่มีหยังนักครับ ไอ้นี่ พริกนี่ผมโขลกไปแล้วตะกี้นี่คือมีตะไคร้ กระเทียม พริกแห้งครับ แล้วก็หัวหอมครับ แค่นั้นครับ โขลกให้เข้ากันแค่นี้ครับ แล้วก็จะมีนี่ครับ ผักชีลาว คือว่าเอาผักเนี่ยก็ได้ครับมารวมกัน นี่ผมมีมะเขือเหลือในตู้เย็นผมก็เอามาใส่ ผักชีลาวแล้วก็ไอ้ต้นหอม
ผักชี
แล้วก็พอดีผมมีผักอีตู่ พอดีช่างวุฒิเอามาปลูกไว้
มันเก็บได้แล้วก็เลยเก็บ ลองทำดู
ปลูกไว้ข้างไอ้
เนี่ยบ่อปลาเนี่ย
บ่อปลาเนี่ย ปลูกไว้ข้างนี่ ที่มันขึ้นก็เลยเก็บมา ห่อเลยครับ เพราะว่าหายากอยู่
หากินยากเลย
เออ หายาก ต่อไปครับก็จะเริ่ม แล้วก็จะมีไอ้พวก เครื่องปรุงก็จะมีพวกน้ำปลาร้าครับ แล้วก็ผงชูรส กับซอส แล้วก็
รสดี ข้าวคั่ว
รสดี แล้วก็ข้าวคั่วครับ คือปรุงรสตามใจชอบเนี่ยครับ มาดูวิธีการทำกันเลย เอา ตาวุฒิเอานี่ผสมนี่เลยกะ
มา
โอเค สักเล็กสักน้อยก่อนเนอะ
ดูแค่ส่วนผสมก่อน
ใส่เลย เออ
คลุกเคล้าให้เข้ากันครับผม
ช่างวุฒิ ตอนอยู่อีสานแกเคยทำก่อ
ทำก่อ
เอาแหม เอานักๆ หน่อย จะได้หอมๆ นะ
รสจัด
ชอบรสจัด รสมันเวลามันบ่ถึงพริกถึงขิงมันบ่ มันจะหอมมากครับไอ้พวกนี้ครับ มันจะหอมพวกเครื่องเทศ เอ้ย ไม่ใช่ มันมีเครื่องเทศเนาะ
เครื่องเทศบ่มีไอ้พวกเนี้ย
จะหอมไอ้พวกตี้ว่าเฮาโขลกไปอะครับ ไอ้กระเทียม ตะไคร้
ไอ้พริกพวกนี้
พริกพวกนี้ครับ
รสจัด แต่มันหอมพวกนี้
จะหอมพวกผักอีตู่ แล้วก็ผักชีลาวเนาะ
ไอ้นี่ขั้นตอนสุดท้ายเฮาลงแล้ว บ่หื้อมันเละเกิน อันเดียวมันจะเปื่อย มันจะบ่หอม
โอ้โห ขนาดเอาพริกลงกับไก่นี่ก็หอมแล้วนี่
พอแล้วบ่ กิ๋นได้
เอาหน่อย
หมดเลยเนาะ
เอาพริกหน่อย เออ
มันจะได้ถึงเครื่องของมันอะ
เออ เพราะว่ารสชาติมันต้องจัดจ้านหน่อย
เดี๋ยวเมนูวันหลังมีคั่วแฮม
เออ
คั่วแฮมของทางเหนือเนอะ
นี่ครับ อ่อมไก่บ้านครับ สูตรทางอีสานเลยครับนี่ครับ แต่ก่อนผมมีแฟนอีสานครับ มาอยู่อีสานก็เปิ้นก็แนะนำมา
ติดใจ๋เนาะ กิ๋นมันอร่อย
ลำ มันลำครับ ส่วนมากของอาหารอีสาน
ครับผม
อาหารเหนือจะลำจะอร่อย แล้วก็ใส่นี่กะ ใส่น้ำปลาร้าสักหน่อย
เดี๋ยว
ผงชูรส วาง วาง วางนี่ละ วางนี่กะ
โต๊ะจะดีกว่า
อ้าว ใส่น้ำปลาร้าสักหน่อย เขย่าก่อนนะ
เออ เขย่าก่อนดื่ม
เออ ใส่น้ำปลาร้าเข้าไป เออ สักนิ้วหนึ่ง ผงชูรสเข้าไป
เอาปิดฝาก่อน เดี๋ยวหก เสียดาย แพง
เออ รับรองสูตรนี้อร่อยแน่นอนครับ รสชาติมันจะกลมกล่อมนะ เราต้องเอาไปตั้งไฟให้มันหอมๆ ก่อน
ลองทำดู
เนี่ย ผงชูรสครับ โอ้ อย่าไปใส่นักนะ ใส่มากอร่อยมาก ใส่น้อยอร่อยน้อย เออ
โอเค
แล้วก็ข้าวคั่วสักหน่อยบ่
แป๊บนึง แป๊บนึง ปิดก่อน เดี๋ยวหก
ใส่ข้าวคั่วไปเลยครับ มันจะได้อุ่นพร้อมกั๋นหมดอะ เสร็จพร้อมกั๋นหมด เอาแล้วครับ ไฟกำลังลุกเลยครับ เอาช่างวุฒิ เอาเลย เอาตั้งไฟเลย เอาหอมๆ เลยนะ นี่ครับ เสร็จแล้วก็เอาตั้งไฟเลยครับ ผมชอบสไตล์คันทรีครับ
เตาทำเองครับผม เตาประหยัดไฟ
เตาทำเอง เตาจรวด
เตาประหยัดฟืน
นี่ครับ
เดี๋ยวขอ
เอาหอมเลยครับ
ขอผ้ากันมีผ้า
ผ้าปุ้นกะไปในครัว
ครับก่อน
ลงไฟเลยครับ จากส่วนผสมเมื่อกี้ครับ ลงไปเลยเนี่ยจะหอมมาก จากรอให้ร้อนก็ดูบรรยากาศครับ หลังอู่ แบบนี้เลยครับ
มาแล้วครับผม
เอาหอม
อื้อหือ หอม
หอมเนาะ
หอม หอม
หอมพริก ไปโดนกับไอ้เนื้อไก่เนาะ
ใช่ ใช่ มันโดนไฟความร้อนด้วย
เอาคั่วแฮมๆ เลยเหมาะ เตานี่ก็สร้างเองครับ เขาเรียกว่าเตาจรวดเนาะ
ร้อนจัดเลยเนี่ย
เตาจรวดครับ
ประหยัดฟืน
ลักษณะมันจะเป็นแบบนี้ครับ แรงมาก ไฟแรงมาก
ให้ความร้อนอย่างดีเลย
เวลาเข้าป่าครับ ผมชอบเข้าป่า ขับออฟโรดเข้าป่าอะไรอย่างนี้ครับ
ฉุกเฉิน
ใช้ฟืน ใช้ไฟบ่ ใช้ฟืนน้อย แต่ว่าได้พลังงานสูง
แต่ความร้อน โอ้โห สุดยอดเลย แต่ประหยัดฟืน ใช้ไม้แค่สามดุ้นพอ
อยู่ได้ทั้งคืนนะเนาะ
อยู่ได้ทั้งคืนเลย ความร้อน โอ้โห 2 เมตร
ครับ ลองสังเกตดู ควันมันจะดูดเข้าไปข้างในหมดเลยครับ ไม่มีควันออกมาเลยครับ
ความร้อนมันอยู่ได้ 2 เมตรขึ้นอ่ะ 2 เมตร 50 รอบรัศมี
ลักษณะจะเป็นแบบนี้ครับ
ที่หนาวๆ อุ่นในป่า ยุงไม่ก
ถ้าเข้าป่าก็ก่อไฟได้เลยครับเนี่ย ไม่ต้องไปก่อให้มันมีควันครับ ไม่มีควัน แล้วก็ความร้อนจะกระจายออกมารอบทิศทางนะครับ มันจะได้สองประโยชน์ เอา หอมขนาดแล้ววะ เดี๋ยวผมเอาน้ำล้างครกเติมหน่อยนึงกะ
โอเค โอเค เอา
ก็เป็นยัง อ้าว เอาน้ำ ต่อไปก็เอาน้ำล้างครกใส่เลยครับ นี่ครับ บ้านๆ ลูกทุ่งนี่นะครับ แล้วก็คนไปสักหน่อยให้มันหอมก่อน แล้วก็ เดี๋ยวก็ค่อยเอาน้ำมาใส่ ให้มันสุกก่อน โอ้ หอมมากอะ เนาะ มันหอมไอ้
หอม
น้ำปลาร้า หอมพริก หอมอะไร มันนัวกันหมดเลยเนาะ
มันเข้ากันพอดีเลยเนี่ย
เออ
ผมจะไม่ใส่ผักแล้วนะ จะกินแบบนี้ <laughs> อีเดียวก่อน ไปกดใส่ปุ่มกะ โอเค
ครับ นี่เลยเนี่ย โอ้โห หอมขนาด เราต้องใส่น้ำเพิ่มน้อย โอ้โห หอมขนาด ใส่น้ำเพิ่มน้อยเลยครับ นี่ ไอ้อ่อมเนี่ยจะไปใส่น้ำนักนะ ให้มันคุกคิกคุกคิก นี่ครับ เหมาะขนาด อ่อมไก่บ้านครับ สูตรอีสานครับ หอมขนาด โอ้ ไฟกะแฮงจัง
อ้าว ชิมก่อน ควันขึ้นแล้ว ขอฟืนเข้าหน่อย ควันขึ้นแล้ว
ไม่ใช่ ใส่ฟืนเยอะเกินไป
ใส่ฟืน
เออ
เอาออกนิดนึง โอเค
ใส่ฟืนบ่ถูก
ใส่เยอะเกินไม่ไหว
เออ มันร้อนจัด ใส่เยอะ เอาบอกใส่แค่อันเดียว
ครับผม ดู สูตรสำเร็จ
นี่เนอะครับ เวลาเข้าป่าอย่างนี้เลยครับ
สุดยอดเลย
นี่ครับ
นี่ นี่ ดูหน้าคนปรุงเนี่ย สำเร็จ สูตรสำเร็จ ดูอ๋อ
พอนี่
มีผัก โอเค
ครับ ใส่ไปเลยนี่ครับ ผักชีลาว ต้นหอมครับ
โอเค
ใส่ไปเลยนี่
เดี๋ยวต้องคั่วให้เข้ากันก่อน ค่อยใส่น้ำ
นี่ผักอีตู่ครับ ใส่เข้าไปครับ พอดีไปตลาดวันนี้ขาดไอ้ใบแมงลัก นี่ครับ ใส่เข้าไปครับ นี่ครับ อร่อยเด็ดแน่ อ่อมไก่ครับ อ่อมไก่บ้านสูตรอีสานครับ
ควันขึ้นแล้วครับผม ควันขึ้นแล้ว อื้อหือ คลุกเคล้าให้เข้ากันตอนเนี้ย เปิ้นฮ้องว่าอ่อมไก่บ้านเนาะ สูตรอีสาน ถ้าจะลำเนาะ เดี๋ยวต้องลองกิ๋นผ่อน่ะ
รอหื้อไอ้สะดุ้งแป๊บ
<laughs> เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับผม รอให้มันคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน
อร่อยแน่นอนนะเมนูนี้ ผมว่าจะทำตั้งนานแล้วนะเนี่ย
ใส่ผักใหม่ๆ น้ำมันยังไม่ทันเดือด เดี๋ยวรอมันเดือด อื้อหือ กลิ่นจะขึ้นครับ โอเค
เติมน้ำอีกหน่อย
น้ำนิดนึง
เอาละครับ เดือดแล้วครับผม เอาละครับ จะเป๋นอย่างอี้นะ นี่หอมขนาดครับ หอมขนาด เอาแค่นี้ก็พอเลยครับ พอเลยคราวเนี้ย เอาไฟออกเลย เอาไฟออกเลย เอ้า นี่ครับ อ่อมไก่บ้านสูตรอีสานครับ หน้าตาจะเป๋นจะนี่ครับ รับรองอร่อยแน่ครับ ทำตามผมเลยครับ อร่อย อื้อหือ หอมผักมากเลย หอมผักอีตู่ หอมผักไอ้ชีลาวเนาะ
อื้อหือ หอม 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 หอมแต๊ๆ เลยเนาะ
นี่ครับ
โอ้โห
เดี๋ยวก่อนจ้ะ สุดยอดเลย เดี๋ยวเอาน้ำก่อน
อื้อหือ
อ้ำกำ ปิดคลิปกิ๋นข้าวก่อน ปิดคลิปเลย ปิดคลิป
โอเค
ฆ่าเชื้อสักหน่อยก่อนครับ หอมขนาดอะ มันหอม หอมผักอีตู่แล้วก็หอมผักชีลาวครับ อร่อย ถือว่าเมนูนี้ถือว่าใช้ได้เลยครับ ตามสูตรผมเป๊ะเลยครับ แต่ว่าเฮาจะปรุงรสชาติอย่างนี้ เฮาต้องปรุงเอง นี่ครับ อ่อมไก่บ้าน อ่อมไก่บ้านสูตรอีสานครับ นี่ครับ ตีนครับ ชอบกินตีนครับ อ่ะ เอาเลย